ฉันเป็นคนที่มีร่างกายเป็นยาโดยธรรมชาติ เลือดในตัวสามารถรักษาโรคได้ทุกชนิดชาติที่แล้ว หลังจากที่ฉันรักษาขาพิการของคุณชายที่ร่ำรวยที่สุดในปักกิ่งหายดี ฉันถึงรู้ว่าตระกูลเป่ยเคยประกาศว่าใครที่รักษาเป่ยฉีอันให้หายได้ ก็คือภรรยาของตระกูลเป่ย เป่ยฉีอันถูกบังคับให้แต่งงาน ส่วนซูหนิงเย่ว์ที่ปีนเขาไปเก็บดอกบัวหิมะเพื่อรักษาเขา เมื่อได้ยินข่าวนี้ก็เสียสติพลัดตกลงจากหน้าผา ไม่ทราบชะตากรรม หนึ่งปีต่อมาเป่ยฉีอันพบศพของเธอ ถูกแช่แข็งของซูหนิงเย่ว์ เขาบังคับให้ฉันกรีดข้อมือเพื่อเอาเลือดไปช่วยเธอ ชัดเจนว่าแค่เย่เย่เก็บดอกบัวหิมะกลับมาก็รักษาฉันได้แล้ว พวกเราจะแก่เฒ่าไปพร้อมกับเจียงหลง คุณเองก็เป็นคนอ้าเธอเอง เจียงว่าน คุณไม่ใช่เหรอที่บอกว่าเลือดของคุณเป็นยาเทพเจ้า ถ้าอย่างนั้นก็ทำให้เย่เย่ฟื้นคืนชีพสิ ฉันร้องให้ขอร้องเขา ซูหนิงเย่ตายไปแล้วหนึ่งปี ฉันทำได้แค่รักษาโรค ไม่สามารถชุบชีวิตคนตายได้ แต่เป่ยฉีอันไม่ฟังคำอธิบายของฉัน ได้แต่ยืนดูฉันเลือดไหลจนตาย เมื่อฉันลืมตาขึ้นอีกครั้ง ฉันกลับไปอยู่ในวันที่ตระกูลเป่ยเชิญฉันมา เพื่อรักษาเป่ยฉีอัน มองเขาบนรถเข็น สีหน้ามืดมน ฉันหัวเราะเบาๆ คุณชายเป่ย ขาคู่นี้ของคุณใช้ไม่ได้แล้ว ไม่มีใครรักษาได้ เมื่อฉันพูดเช่นนั้น เป่ยฉีอันค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองฉัน ดวงตาที่โกรธเกรี้ยวค่อยๆเข้มข้นขึ้น ไอ้หมอเถื่อน ออกไปจากห้องนี้ เดี๋ยวนี้ ฉันเลิกคิ้วเบาๆ หันไปมองภรรยาเป่ยข้างๆ คุณนายเป่ย ในโลกนี้ โรคที่ตระกูลเจียงของเรา บอกว่ารักษาไม่ได้ ก็คือหมดทางจริงๆค่ะ คุณยังสาว ควรคิดถึงการมีลูกอีกคน แต่เนิ่นๆนะคะ ทันทีที่ฉันพูดจบ ถ้วยชาในมือของ